Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
สวัสดีค่ะชาว Goodday Station ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักครั้งแรกพอดแคสต์รายการที่จะทำหน้าที่เป็นกล่องเก็บความทรงจำทางเสียง เรื่องราวความรักของผู้คนที่มีอยู่จริง โดยเจ้าของเรื่องในวันนี้อนุญาตให้เราเอามาเล่าในพอดแคสต์นี้ และพวกเราจะพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปสัมผัสความรู้สึกของรักครั้งแรกที่เกิดขึ้นในยุค 70 80 และ 90 จาก episode ที่แล้วค่ะกับเรื่องราวความรักถักทอ 17 ปีสู่วันนี้ที่มีเรา ซึ่งเป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทที่ใช้เวลากว่า 17 ปีเพื่อสิ้นสุดทางเพื่อนของคุณเกตและคุณแตงค่ะ เรียกได้ว่าดอกทิวลิปสีขาวดอกนั้นคงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของพวกเขาทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะ มาจนถึง episode ที่ 28 นี้อยู่กับดิฉันพิมโชโชติกาเฟื่องจันทร์ค่ะ
และดิฉัน เฟเฟิร์นธัญรัตน์ไทยสมัคร มาพร้อมกับเรื่องราวความรัก ใน episode ที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปเมื่อราวๆ 20 ปีที่แล้ว เป็นเรื่องราวความรักครั้งแรก ของคุณแม่เฟเฟิร์นเองค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า หนังสือเล่มเดิม ไม่ว่าจะอ่านกี่ครั้ง ก็จบแบบเดิมไหมคะ เรื่องราววันนี้จะสามารถอธิบายประโยคนี้ ได้อย่างชัดเจน และเห็นภาพแน่นอนค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอถามได้ไหมคะว่าทำไมเฟเฟิร์นถึงเลือกที่จะเลือกเรื่องของคุณแม่ตัวเองมาเล่าให้เราฟังในวันนี้คะ
ก็ที่เลือกเรื่องราวนี้มานะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณแม่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆค่ะ เป็นเรื่องที่คุณแม่มีความประทับใจ แล้วก็มักจะนำมาเล่าเป็นบทเรียนในเรื่องของความรัก ให้ลูกสาวอย่างเราๆได้ฟังค่ะ พอได้ฟังแล้ว ก็มีความประทับใจในความอบอุ่น ความพยายามในยุคที่การสื่อสารเข้าถึงได้ยาก โทรศัพท์มือถือโนเกีย 3310 เครื่องนั้น ได้แสดงถึงความพยายามที่เขามีต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
พอได้ฟังแล้วอะค่ะดิฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่จะได้ฟังเรื่องราวนี้แบบเต็มๆงั้นถ้าเราพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตแทนคุณแม่ว่าคุณก้อยนะคะ ความรักครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆ 20 ปีที่แล้ว เป็นช่วงที่คุณก้อยยังอยู่ในวัยมัธยมค่ะ ได้มีรุ่นพี่คนหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าคุณก้อยเขาก็ ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย พออยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่คุณก้อยกำลังเดินกลับบ้านจากการไปโรงเรียนเหมือนเดิมทุกวัน ก็บังเอิญไปเจอกับรุ่นพี่คนนี้ เขาก็ได้เข้ามาทักทายแล้วก็ได้มีโอกาสทำความรู้จักกัน จึงทำให้ได้รู้ว่าเขาคนนี้ มีชื่อว่าคุณเอกค่ะ ด้วยความที่เขาสองคนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน คุณเอกจึงขออาสาไปส่งคุณก้อยที่บ้านทุกวัน ทำให้ทั้งสองคนได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้น ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น จนคุณก้อยก็รู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ และพอได้กลับบ้านพร้อมกับเขาทุกวัน ก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้น สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ตกลงปรงใจในการคบกันค่ะ โดยที่ความรักในยุคสมัยนั้นจะไม่ได้คุยกันผ่านทางแชทอย่างในปัจจุบัน แต่จะเน้นไปที่การทำกิจกรรมร่วมกันมากกว่า ในยุคนั้นที่การสื่อสารยังคงเข้าถึงยาก และด้วยความที่เขาทั้งคู่มีความคิดถึงกัน คุณเอกได้เก็บเงินของตัวเองมาซื้อโทรศัพท์ให้คุณก้อย เป็นโทรศัพท์โนเกีย 3310 ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน แม้จะมีโทรศัพท์แล้ว แต่ในตอนนั้นค่าโทรก็ยังคงมีราคาสูง พวกเขาทั้งสองคนจึงต้องอาศัยโปรโมชั่นโทรฟรีหลัง4 ทุ่ม แม้ว่าจะได้คุยกันแค่ในระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้คุณก้อยเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวคุณเอกมากขึ้นไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อระยะเวลาผ่านไป ความรักของคุณก้อยนั้นดูจะไปได้ดีแล้วก็หอมหวานค่ะ จนกระทั่งไปรู้ว่าคุณแม่ของคุณเอกนั้น ไม่ค่อยชอบคุณก้อยสักเท่าไหร่ เนื่องจากที่บ้านของคุณเอกค่อนข้างที่จะมีฐานะ แล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองคนนั้นใกล้ชิดกันมากจนเกินความเหมาะสม ทำให้นี่เป็นเหตุผลที่ทั้งคู่ต้องเลิกรากันไปค่ะ พอทั้งคู่ได้เลิกรากันไปแล้ว ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเติบโต ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ทางคุณก้อยนั้นก็ได้ไปมีครอบครัว มีลูกเป็นของตัวเอง ส่วนด้านคุณเอกก็ได้ไปใช้ชีวิตใน part ของการทำงาน ทำให้ทั้งสองคนได้ขาดการติดต่อกันไป และเมื่อเวลาผ่านไป คุณก้อยก็ได้เลิกรากับพ่อของลูก จึงทำให้คุณก้อยได้มีโอกาสกลับมาเจอกับรักครั้งแรกในสมัยมัธยมอีกครั้ง จากแอป Facebook ค่ะ นี่จึงเป็นโอกาสทำให้คุณก้อยเนี่ยได้ลองเข้าไปทักทายแล้วก็กลับมาคุยกันอีกครั้ง โดยคุณเอกจะพยายามแบ่งเวลามาหาคุณก้อยเป็นประจำทุกครั้งที่มีเวลาว่าง แล้วก็คอยดูแลคุณก้อยอย่างดีมาโดยตลอด เมื่อระยะเวลาผ่านไป2ปีหลังจากที่ได้กลับมาคุยกัน ทั้งคู่พบว่าปัญหาเรื่องเดิมก็ยังคงอยู่ ทั้งเรื่องฝั่งแม่ของคุณเอก และเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันเกินไป โดยที่ฝั่งคุณก้อยนั้นจะเน้นไปที่การดูแลลูกสาว ส่วนทางคุณเอกจะเน้นไปที่การทำงานเป็นหลัก และมีโอกาสเจอกันเพียงไม่กี่วันต่อสัปดาห์ คุณก้อยเองที่ตอนนี้ก็มีลูกแล้ว ก็ไม่อยากที่จะเป็นภาระให้คุณเอก จึงคิดว่ามันคงไม่เหมาะสมหรอก ที่คุณเอกจะต้องมาคอยดูแลทั้งแม่ทั้งลูก สำหรับคุณก้อยนั้น เธอมองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณเอกเขาสมควรที่จะถูกผูกมัดเอาไว้ ทำให้ระยะเวลา2ปีนั้น ความสัมพันธ์ไม่ค่อยมีความคืบหน้าอะไร และสุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการที่ทั้งคู่เลิกรากันไปอีกครั้งหนึ่ง ระยะเวลาผ่านไปหลายปี ทั้งสองคนก็ได้กลับมามีโอกาสคุยกันอีกครั้ง ว่าใน2ครั้งที่ผ่านมานั้น เราทั้งคู่ได้พยายามแล้ว ได้ลองทดลองที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เราไม่สามารถไปด้วยกันได้ และการได้กลับมาคุยกันในครั้งนี้ จึงเป็นการคุยกันแบบเพื่อนที่หวังดีต่อกันมากกว่า เพราะว่าบางทีด้วยวัยที่เราโตขึ้น เรามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าในมุมมองของเพื่อน ก็อาจจะสามารถเข้าใจกันได้มากกว่า ในมุมมองของคนรักค่ะ
ณ วันนี้ในวันที่แม่อายุ 36 ปีแล้ว ความรักที่ดีสำหรับแม่ คงหายากแล้ว แต่ถ้าเป็นไปได้ แม่อยากจะเจอ คนที่รักแล้วก็รับทุกอย่างที่เราเป็น เข้าใจกัน พร้อมที่จะดูแลกันและกัน เดินไปด้วยกันไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ และสิ่งสำคัญ ให้เกียรติกัน แม้ว่ามันเป็นพื้นฐานของความรัก
และนี่ก็เป็นนิยามความรักของคุณแม่ในวัย 36 ปีค่ะ ก็เป็นวัยที่ รู้แล้วว่าชีวิตคนเรา ไม่ได้สวยงามตลอดเวลา และพื้นฐานของความรักนั้นคือการยอมรับข้อบกพร่องซึ่งกันและกัน เข้าใจกัน คอยดูแลกันในทุกสถานการณ์ แล้วก็สิ่งที่คุณแม่นั้นให้ความสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือ การที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวความรักครั้งแรกของคุณก้อยแล้ว นอกจากจะทำให้เห็นภาพของคำว่า หนังสือเล่มเดิมไม่ว่าจะอ่านกี่ครั้งก็จบแบบเดิมแล้ว ยังทำให้ได้รู้อีกค่ะว่า ในหนึ่งความสัมพันธ์มีหลายปัจจัยที่ทำให้เราได้รักกัน แต่ก็ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้เราต้องลาจากค่ะ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Story Season 2 ซึ่งมีถึง 67 ตอน รวมถึงพอดแคสต์และเนื้อหาอื่นๆจาก Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook CMU Together แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน